โรงไฟฟ้าลพบุรีโซล่า 73 เมกะวัตต์ บริษัทพัฒนาพลังงานธรรมชาติจำกัด ตั้งอยู่ที่อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี บริเวณพื้นที่ของโครงการได้รับพลังงานแสงอาทิตย์รายวันเฉลี่ยต่อปี 19-20 เมกะจูลต่อตารางเมตรต่อวัน บริษัทจึงลงทุนดำเนินการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ขนาดกำลังผลิตติดตั้ง 73.16 เมกะวัตต์ เป็นโรงไฟฟ้าเซลล์แสงอาทิตย์แบบฟิล์มบาง หรือ thin film แห่งแรกของไทย ที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ที่สุดในอาเซียน และใหญ่ติดอันดับโลก พื้นที่ติดตั้งโครงการสูงจากระดับน้ำทะเลถึง 70 เมตร อยู่ใกล้กับสถานีไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค 115 กิโลโวลต์ เพียง 15 กิโลเมตร จึงประหยัดงบประมาณในการสร้างสายส่ง และลดการสูญเสียกำลังไฟฟ้าในสายส่ง แผงเซลล์แสงอาทิตย์แบบฟิล์มบาง เหมาะกับโครงการขนาดใหญ่ และสามารถทำงานได้ในที่อุณหภูมิสูง และทนต่อความร้อนได้มากกว่าแผงเซลล์แสงอาทิตย์แบบรูปผลึก ติดตั้งง่ายและรวดเร็วกว่า นำไปรีไซเคิลได้ง่ายกว่า การก่อตัวของฝุ่นน้อย จึงไม่ต้องทำความสะอาดและบำรุงรักษาบ่อย สามารถผลิตกระแสไฟฟ้ารวมประมาณ 200,000 เมกะวัตต์ชั่วโมง เทียบเท่าน้ำมันดิบประมาณ 17,000 ตัน หรือประมาณ 20 ล้านลิตร เป็นโครงการ CMD ระดับมาตรฐานมงกุฎไทย สามารถลดก๊าซเรือนกระจกได้ประมาณ 60,000 ตันต่อปี หรือ 1.3 ล้านตันตลอดอายุโครงการ 25 ปี